Aloha ค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ Apple จะพาทุกๆคนไปฝึกเล่นท่อน intro เพลงมุมจากวง Playground ด้วยกันค่ะ ใครที่เปิดมาดูคลิปนี้แล้วต้องดูให้จบเลยนะ บอกเลยว่าทุกขั้นตอนมีรายละเอียด และมันจะทำให้เธอเล่นท่อนโซโล่ท่อน intro หรือ basic fingerstyle ได้ พร้อมทั้งอ่าน tab ได้ด้วย <laughs> แต่มีข้อแม้นิดนึง ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่ง และก็ดูจบแล้วต้องแชร์หลาย ๆ ที ห้ามกดข้ามโฆษณานะ โอเคปะ Thank you ก่อนจะไปเล่นเครื่องดนตรีทุก ๆ ชิ้นก็เช่นเคยนะคะ เราจะต้องตั้งเสียงเครื่องดนตรีของเราให้ตรงซะก่อน เปิดเครื่องตั้งมาที่โหมด chromatic หรือว่าโหมดอูคูเลเล่ จากนั้นตั้งเสียงอูคูเลเล่สายที่ 1 ด้วยกันเลยค่ะ สายที่ 1 โน้ตตัว A สายที่ 2 โน้ตตัว E สายที่ 3 โน้ตตัว C และสายบนสุดโน้ตตัว G ตั้งตรงเรียบร้อยแล้ว ปิดเครื่องตั้ง จากนั้นเราไปดูวิธีการเล่นกันทีละขั้นตอนเลยค่ะ intro คืออะไร intro ก็คือบทนำทางดนตรี เพื่อให้เราได้รู้ว่าเพลงเพลงนี้มันจะมีดนตรีในลักษณะไหน ทำนองเป็นแบบไหน เพื่อที่หลังจากจบแล้วก็จะเข้าไปสู่ท่อนร้อง หรือว่าท่อน verse แล้วก็ตามไปสู่ท่อนอื่น ๆ ของเพลงต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแล้วเล่นได้อย่างถูกต้องหรือใกล้เคียงกับต้นฉบับ พอฟังปุ๊บจะรู้เลยว่าอันเนี้ยคือเพลงนี้ เดี๋ยวเรารู้จักกับองค์ประกอบของ intro กันก่อนเลยว่าที่เราจะเล่นกันวันนี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งเลยคือมือซ้าย your left hand มือซ้ายจะต้องจับคอร์ดค่ะสองก็คือมือขวา your right hand มือขวาจะต้องดีดค่ะ มือขวาบางคนอาจจะใช้แบบ อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่สำหรับเบื้องต้นแนะนำให้ใช้นิ้วโป้งค่ะ นิ้วสี่นิ้ว มือขวาสัมผัสไว้ที่ body และนิ้วโป้งไต่ไปตามสายที่ต้องการค่ะ เราจะใช้แบบจำลองของตัวโน้ตหรือว่า tab เพื่อให้ทุกคนได้ดูและก็เล่นตามไปด้วยกันได้ง่าย ๆนะคะ Tab ชวม Tab ที่เป็น 4 สายก็คือ tab ของอูคูเลเล่ ถ้าเป็น 6 สายก็คือ tab ของกีตาร์นั่นเอง สายแต่ละสายก็เปรียบเสมือนกับสายของอูคูเลเล่ของเรา เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนั้นคือสายที่อยู่ล่างสุด เส้นที่อยู่ด้านล่างสุดก็คือสายที่อยู่บนสุดนั่นเองค่ะ ตัวเลข 0 แทนค่าสายเปล่าก็คือดีดเฉยๆ ไม่ต้องจับอะไรเลย แค่เราประคองตัวคออูคูเลเล่ไว้ไม่ให้ตกก็ใช้ได้ ต่อมาตัวเลข 2 ตัวเลข 2 อยู่ที่สายไหน ให้เราเอานิ้วไปวางไว้ที่สายนั้นในช่องที่ 2 ค่ะ นั่นแสดงว่า 2 คือลำดับที่ของเฟรต ถ้าเจอเลข 1 ก็วางไว้ที่ช่อง 1 เจอเลข 3 ก็วางช่อง 3 เจอเลข 5 ก็วางช่อง 5 แต่ว่าวางไว้บนสายที่ตัวเลขนั้นอยู่บนนั้น โอเคไหม ถ้าทุกๆคนเริ่มอ่านtabอย่างเข้าใจแล้ว จะเหลืออีกอันนึงอันสุดท้ายก็คือตัวเลขเรียงกันฟึ้ง เรียงกันเป็นแถวเส้นตรง แบบนี้นั่นเขาเรียกว่าคอร์ด ตัวเลขเรียงกัน เห็นตัวเลขอะไรก็เอานิ้วไปวางไว้ที่นั่น ดีด ลงมาแบบนี้เลย โอเค เพลงนี้มีอยู่เท่านี้แหละสำหรับมือซ้าย ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเราเล่นรวมกันแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับท่อน intro เพลงนี้มีทั้งหมด 4 คอร์ด ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะทำให้โน้ตกับคอร์ดอยู่ด้วยกันแบบที่ Apple เล่นเลยนะ จะต้องวางนิ้วบนคอร์ดให้ได้ก่อน เริ่มต้นจากคอร์ด C คอร์ดที่ 1 นิ้วนางช่องที่ 3 สายล่างสุดดีดทุกสาย คอร์ดที่ 2 ก็คือคอร์ด G ทุกคนเคยจับแล้ว คอร์ด A minor ถ้ายังไม่เคยเดี๋ยวเราดูตามไปด้วยกันคอร์ด F และเราจะทำให้คอร์ดเนี่ยมาอยู่ในเพลงของเราในท่อนโซโล่ได้อย่างไร เราไปดูที่ tab ที่ Apple เขียนเอาไว้ด้วยกันได้เลยค่ะชวม เริ่มต้นจากคอร์ดที่ 1 มันเป็นคอร์ดเพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเลขอยู่เรียงกันทั้งหมดเลย 0 0 0 3 ไม่ได้ใบ้หวยนะ 0 ก็คือสายเปล่าสายบน สายเปล่าสายที่ 3 2 และเลข 3 ก็คือสาย 1 จากนั้นดีดพร้อมกันทุกสาย และนี่คือคอร์ด C ค่ะ ตามด้วยสายบนสุดเลข 0 และก็เลข 2 สายที่ 3 ดีด 3 ที แล้วก็ปล่อยดีดสายเดิมเมื่อกี้สายที่ 3 อีก 2 ทีเป็นเลข 0 นะ จากนั้นก็จะเป็นคอร์ด G ค่ะ 0 2 3 2 เดี๋ยวเรามาลองทำต่อกันนะ คอร์ด C เราจะได้ท่อนนี้ติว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 ได้คอร์ด C แล้วก็คอร์ด G แล้วนะ ถ้าดูไปตามtabบอกเลยว่าไม่ยาก เพียงแค่นิ้วเราอาจจะต้องค่อยๆทำ ถ้าทำไม่ทัน ย้อนกลับไปดูใหม่แล้วทำพร้อม Apple อีกรอบนึงได้จ้ะ โอเคนะ ยอดเยี่ยม ท่อนต่อมา สายที่ 3 ช่องที่ 2 ดีดทั้งหมด 3 ที เสร็จแล้วก็ดีดสายเปล่าสายที่ 2 1 ที แล้วก็ ดีดสายเปล่าสายที่ 3 อีก 1 ที ตามด้วยคอร์ด A minor ค่ะ เดี๋ยวลองทำต่อกันนะ ถ้าใครทำไม่ทันให้ทำช้าๆกว่านี้ ท่อนต่อมาคือเลข3เลข2เลข3และก็สายเปล่าก็คือเลข0เลข0ก็คืออยู่ที่สายที่3นะคะ จากนั้นตามด้วยคอร์ด F ค่ะ <laughs> เสือน้อยหมอมีพูดน่าง่วงขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> หาวซะขนาดนั้น ตามด้วยเลข1นะคะ ก็คือเราอยู่ที่คอร์ด F อยู่แล้ว เลข1ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ดีดค่ะ เลข1อยู่ที่ช่องที่1สาย ถูกต้องค่ะ สายที่2 แล้วก็สายเปล่า สายที่2 สายเปล่า สายที่3 ก็จะจบ1รอบพอดีค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำท่อนเมื่อกี้ต่อกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทำให้มันต่อกันดูนะ นิ้วของเรา ถ้าปกติแล้วเพื่อนๆวางคอร์ด G แบบนี้ โน้ตตัวถัดมาหลังจากคอร์ด C ให้เอานิ้วชี้มาวางที่ช่องที่2เลย จะได้เตรียมไปคอร์ด G ได้ทันลองดูนะ แบบนี้ค่ะ 3 4แล้วก็เลข3 2 3 คอร์ด F ถ้าทำต่อกันแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ 3 4หากใครคนหนึ่งมีคำถามก็จะเข้าท่อนร้องได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง และก็ช่วยกันแชร์หลายๆทีเลยนะ และ AppleShow จะได้มาเล่นให้ฟังบ่อยๆ ส่วนใครที่รับชมผ่านทาง Facebook นะคะ ช่วยกันกดติดดาวเพจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อของคุณกับ AppleShow เช่นเดียวกัน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย